สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูแดงนะคะเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขารังสิตค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมรถหล่อๆอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะรุ่นรถของเขานะคะจะเป็นรุ่นสปอร์ต 4x2 นั่นเองราคาค่าตัวนะคะ 999,000 บาท คันนี้มีชุดตกแต่งอะไรบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆเป็นไงคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นชุดแต่งฮอตฮิตมากๆเลยนะคะชุดแต่งก็แต่งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะจะเป็นชุดแปลงหน้าแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งโทนสีนะคะก็จะเลือกเป็นสีดำด้าน ตัดกับสีดำเงาของตัวรถนะคะ ในส่วนของไฟ mini light นะคะ ที่ติดมากับตัวกระจังนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีส้มนะ แต่ว่าพี่ๆนะคะสามารถเลือกเป็นไฟสีขาวหรือว่าสีส้มได้เลยค่ะสำหรับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็ทำเป็นสีเดียวเลย เป็นสีดำด้านหล่อๆดุๆแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะขึ้นมาที่ด้านบนกันสักนิดนึงเนาะด้านบนนะคะ ก็จะมีในส่วนของอะคริลิกเรนเจอร์แล้วก็ตัวสกู๊ปค่ะด้านบนนะคะนี่เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ สักนิดนึงนะ เป็นตัวสกู๊ปนะคะทรงแรปเตอร์นั่นเอง เพราะว่าคันนี้นะคะเขาจะตกแต่งออกมาให้เหมือนกับตัวหน้าแรปเตอร์นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ แค่ด้านหน้าก็หล่อดุดันแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างมีอะไรบ้าง จุดแรกซุ้มล้อค่ะ เป็นซุ้มล้อที่มาพร้อมกับชุดแปลงหน้าแรปเตอร์นั่นเองนะคะ สีดำด้านแบบนี้เลย และคันนี้เขาจัดทรงออฟโรดด้วยนะคะ มาดูกันที่แม็กเลย แม็กคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กขอบ 20 ของ Oasis นะคะ ลายยอดฮิต ก้านวายสีดำเงาแบบนี้เลย รัดมาพร้อมกับตัวดอกยางนะคะ RT นะคะ 33/12.5 R20 นั่นเองเป็นยางของ Arisun นะคะ ก็เป็นดอกยางที่กึ่งกลางเลยนะคะ วิ่งทางออฟโรดก็ได้นะคะ แล้วก็วิ่งถนนดำก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่หนูแดงบอกเลยว่าคันนี้เขาจัดทรงออฟโรดก็คือมีการยกขึ้นนะคะ 2 นิ้วนั่นเองนะคะ โดยการใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้คนะคะ เปลี่ยนปีกนก ลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะ ได้ทรงหล่อๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆปะเราขึ้นไปดูในส่วนของด้านบนกันต่อสำหรับด้านบนนะคะจะเป็นในส่วนของตัวเบ้ามือจับนะคะนี่เลย ติดเป็นสีดำด้านแบบนี้ และมีในส่วนของการที่ติดตัวครอบฝาถังเข้าไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของชุดแต่งด้านข้างนั่นเองค่ะ ด้านหลังมีอะไรบ้าง หนูแดงพาชมเลยสำหรับด้านหลังนะคะจะมีในส่วนของตัวครอบไฟท้ายนะคะ ติดเป็นสีดำด้านแบบนี้ และมีอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger สีดำเงาติดเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองค่ะ นะคะพี่ๆสำหรับรถแต่งคันนี้บอกเลยว่ารอดุดันออฟโรดสุดๆไปเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ทักแชทมาหาหนูแดงได้เลย หรือโทรที่เบอร์ 0925455322 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ